ราศีธนูนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเนาะปิดท้าย ในชาวราศีธนู ราศีธนูนะคะ คุณจะต้องลุยในเรื่องงานค่อนข้างมากนะ อาจจะมีงาน สังสรรค์งานการงานที่จะต้องทำเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็ในสิ่งที่รอรอเงินก้อน รอตรงนู้น รอจังหวะดี รองาน รอการสนับสนุนอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นในชาวราศีธนูเนี่ยจะค่อนข้าง เขาเรียกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออก เหมือนเจอปัญหาอะไรโดนแบบเตะปลั๊กอย่างเงี้ย อยู่ดีๆแบบกำลังจะสปอตไลท์กำลังจะเข้าหน้าแล้ว โดนสะดุดปลั๊กหลุดไปอย่างนั้น หรือว่ากำลังจะดีอยู่แล้วทำไมเป็นแบบนี้ แล้วก็ที่ต้องระมัดระวังระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ ในชาวราศีธนู ในระบบช่องท้องปวดหงปวดหัวนะคะกระเพาะลำไส้มดลูกนะ ในชาวราศีธนู แล้วก็จะ แต่สุดท้ายมันก็จะผ่านไปได้ คุณจะถ้าเกิดเจอปัญหาในความกังวลใจลักษณะเนี้ยไม่รู้จะเอายังไงดี บางคนในเรื่องของการงานนะคะกำลังงงเลย กำลังงงกำลังสับสน หรืออยู่ดีๆ มีคนมาสกัดดาวรุ่ง ธนูเจอไหม เจอมา เจอ ใครเจอมาสดๆร้อนๆ พิมพ์ให้อาจารย์ดูทีนะคะ แล้วก็ส่วนเรื่องดีอะเรามาคุยเรื่องดีกันบ้าง คุณจะเจอกัลยาณมิตรดีสังคมดีเพื่อนดีสนุกสนานเลยแหละ แล้วก็จะเจอแบบ คนมาคุยกันเรื่องทำมาหากิน คนมาคุยกันเรื่องธุรกิจ คือเขาเอาสิ่งดีๆมาให้ คบมิตรแล้วพากันเจริญรุ่งเรือง เพราะฉะนั้นในชาวราศีธนูจะบอกไว้เป็นทริคเลยนะคะ จะต้องมีวินัยนิดนึง สัปดาห์นี้ถ้าเครียดอันเนี้ยบนอาจารย์บอกแล้วกำลังสับสนเรื่องงานเลยเรื่องเงินก็รอคอยไม่ได้สักทีนะเรื่องสุขภาพก็อะไรไม่รู้ปวดท้องปวดท้องแต่บางคนนี่มึนหัวไม่มีสาเหตุเลยนะเพราะว่ามันโดนสถานการณ์ห้อยหัวแบบนี้นะอืมแล้วก็บางคนนี่ดวงวิญญาณติดตามติดกรรมทำแท้งนะเรามาระวังให้ดีแต่ข้อดีคุณจะเจอมิตรดีที่แบบ อยากช่วยอ่ะอยากช่วยให้คุณรอดพ้นจากสถานการณ์ตรงนี้แล้วก็ได้มีธุรกิจได้แบบเจริญก้าวหน้าให้คุณอยู่ในสังคม เหมือนคุณมีเพื่อนรวยแล้วเขาเก่งด้วยเขาก็พยายามจะดึงคุณให้รวยและเก่งเหมือนเขาเพราะฉะนั้นธนูต้อง อย่าทำตัวที่เขาเรียกว่าอะไรอะเอ่อ แย้งตลอดเนาะหรือรออยู่นั่นแหละอะไรประมาณเนี้ยต่อให้คนเขามาเสิร์ฟของตรงหน้าเราก็ต้องหยิบทานเองตรงนี้นะคะบอกไว้เลยเพราะฉะนั้นเลือกคบคนนะคะถ้าเขาชวนเราทำมาหากินคบต่อแต่ถ้าชวนไป ไม่ดีก็ให้ดูแลตัวเองให้ดีเพราะเป็นสัปดาห์ที่มันจะเป็นทางแยกในการเดินชีวิตของในชาวราศีธนูนะคะเพราะอะไรก็แล้วแต่ ราศีธนูถ้าไหว้ตรุษจีนก็ขอให้เทพเจ้าทำให้ข้าพเจ้าเนี่ย คิดถูกแล้วก็ตัดสินใจถูกต้องไม่สับสนกับชีวิตตัดสินใจให้ถูกต้องจริงๆตรงนี้สำคัญมากๆเลยถ้าเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนเพราะฉะนั้นในชาวราศีธนูมาถึงช่วงที่สับสนกับชีวิตคุณก็ต้องตัดสินใจให้ดีถ้าไม่แน่ใจเช็คดวงส่วนตัวกับอาจารย์เจนนะคะแล้วก็เดินเข็มชีวิตให้ถูกต้องจะได้ไม่มีอะไรผิดพลาดฝากประมาณนี้ค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพรุ่งนี้ขอให้ถูกหวยมีโชคมีลาภนะคะสวัสดีค่ะ